คุณทนายได้เอาเอกสารมาหรือเปล่าครับ
นี่ค่ะ แต่ว่าเราต้องรอคุณกัญญาลูกสาวคนที่สองของคุณหลีเนี่ยเดินทางมาถึงก่อนนะคะ เราถึงจะเซ็นรับมรดกแทนที่ต่อจาก คุณฟองเพิ่งเสียชีวิตไปได้อะค่ะ
อะไรกันคุณทนาย คุณก็รู้นี่ว่า ถ้าหากผู้ที่ได้รับมรดกเสียชีวิตไปแล้ว ทายาทตามลำดับจริงๆ ก็สามารถเซ็นรับมรดกแทนที่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
ถ้าตามกฎหมายแล้วมันก็ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณเนี่ยได้เขียนพินัยกรรมแล้วก็ระบุอย่างชัดเจนว่าถ้าหากว่าคุณฟองลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยถึงแก่กรรมก่อนที่จะได้เซ็นรับมรดกก็ให้คุณกัญญาลูกสาวคนที่สองเป็นคนเซ็นรับมรดกแทนนะคะ
ไม่จริง ฉันเป็นลูกชายคนโต และฉันก็เป็นคนดูแลบริษัทของครอบครัวมาตลอด ยังไงซะ พ่อกับแม่เขาก็ต้องยกบริษัท แล้วก็สมบัตินี้ทั้งหมดให้ฉันอยู่แล้ว ฉันว่า คุณทนายรีบเอาเอกสารมาเซ็นเลยดีกว่า
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยต้องทำตามเจตจำนงของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่คุณเท่านั้นค่ะ
พี่ยุงคะ พี่ยุงอย่าไปยอมนะคะ พี่ยุงเหนื่อยมาแทบตาย แต่สุดท้ายสมบัติทั้งหมดจะตกไปอยู่ในมือของน้องสาว ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างกัญญาเนี่ยนะ เปิ้ลว่าไม่ถูกต้องค่ะ
พี่ไม่มีทางยอมหรอก
คุณยุงจะเอาไปไหนคะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะคะ
ฉันไม่คืน ฉันเป็นลูกชายคนโตของบ้านนี้ ยังไงซะ ฉันก็มีสิทธิ์ในสมบัตินี้ทั้งหมดอยู่แล้ว
คุณยุงจะทำอะไรคะ
ฉันก็จะให้เธอ กลับไปทำพินัยกรรมชุดใหม่มาไง
คุณยุงคะ คุณทำแบบนี้เท่ากับว่าคุณไม่ให้เกียรติคุณพ่อแล้วก็คุณแม่คุณเลยนะคะ
<laughs>
คุณทนายคะ ฉันมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอจ๊ะน้องกัญญา แต่พี่ว่า น้องกัญญามาช้าไปนะ เพราะว่าพี่ ได้ฉีกพินัยกรรมโง่ๆที่ทิ้งไปหมดแล้ว
เหรอคะ
นี่แกไม่โกรธพี่เหรอ
โกรธ อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องที่พี่ โง่จนฉีกพินัยกรรมฉบับก๊อปปี้เนี่ยทิ้งอ่ะ กันไม่โกรธหรอกค่ะ เพราะว่ามันไร้สาระ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่พี่ตั้งใจวางแผนกับเลขาของพี่เพื่อฆ่าปอง กันไม่ใช่แค่โกรธค่ะ แต่กันรู้สึกเกลียด แล้วก็ขยะแขยงพี่มาก
นี่ยายกัน แกอย่ามาพูดจาแบบนี้กับพี่นะ ถึงแกจะเป็นน้องสาวของพี่ แต่ว่าพี่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องแกได้นะ
ใช่ ฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอ่ะ เธอจะพูดจาอะไรอ่ะ เธอคิดให้ดีๆก่อนพูดนะ ไม่งั้นอ่ะ ฉันจะฟ้องเธอ
เล่นละครกันจบหรือยังคะ
พี่ยุงคะ หรือว่าเขารู้เรื่องของเราแล้วคะ
เธออยู่เฉยๆ
พี่ยุงคะ แล้วทนายเขาไปไหนอะคะ เรายังไม่ได้เซ็นรับมรดกเลยนะคะ
ฉันรู้แล้ว เธอช่วยอยู่เงียบๆสักแป๊บก่อนได้ไหม
พี่ยุงคะ ทำไมน้องสาวของพี่ยุงยังไม่ตายล่ะคะ
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
มันเป็นยังไงเหรอคะ
ก็ ทำไมแกถึงยังไม่ตายในเมื่อ
ในเมื่อพี่ยุงกับเลขาของพี่ยุงจับฟองยัดใส่กระสอบแล้วโยนทิ้งลงน้ำแล้วใช่ไหมคะ
เปิ้ล ก่อนเธอมาเนี่ยเธอจัดการเรื่องกัญญาหรือยัง
เปิ้ลจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมาก งั้นเธอมาช่วยฉันยกกระสอบนี่หน่อย
ค่ะ
เอ้า ทนายมาที่นี่มีอะไรเหรอครับ
พอดีว่าวันนี้ฉันมีนัดกับคุณกัญญาแล้วก็คุณฟองอะค่ะ
อ๋อ พอดีไม่มีใครอยู่นะครับ ผมว่าคุณทนายค่อยมาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
อ๋อค่ะ อ๋อ แล้วนั่นคุณยุงอยู่กับใครอะคะ
อ๋อเปิ้ล เลขาของผมไง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมคุณเปิ้ลนี่ขยันจังเลยนะคะขนาดวันหยุดเนี่ยยังมาทำงานถึงบ้านเจ้านายเลย
คุณทนายก็ขยันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เอองั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีว่ามีงานที่บริษัทต้องรีบไปเคลียร์
เอ้ยเดี๋ยวสิคะ <laughs> คือว่าฉันนึกขึ้นได้เลยอะค่ะว่าอ๋อจะถามคุณยุงว่า ชื่อในพินัยกรรมอะค่ะชื่ออะไร
ชื่อในพินัยกรรมอะไรเหรอครับ
เออ <laughs> อุ๊ย ฉันนึกออกแล้วค่ะ ฉันลืมไปเลยอะค่ะพอดีว่ามันมีเคสเยอะมากก็เลยสับสนนิดนึงค่ะ <laughs> ฉันน่าจะจำผิดคนนะคะเอ่อเอาเป็นว่าวันนี้ขอโทษจริงๆค่ะที่มารบกวนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็ได้นะคะอ่าเชิญพวกคุณตามสบายเลยค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
คุณฟองเป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บขานิดหน่อยค่ะคุณทนาย หนูต้อง ขอบคุณคุณทนายมากเลยนะคะที่ช่วยหนูไว้
ค่ะ ไหนคะ
เสียใจด้วยนะคะ ที่แผนของพี่ไม่สำเร็จ
จะหนีตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วมั้งคะ